บทบที่สิบเจ็ดบทตรวจพัดเทกลัลตตคาถาอาติตังนานะวาขา้าเมยนันะปะติกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังในสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาต้าตีตามปะฮีนันทังอปะตันจะอักนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งในก็เป็นอันแล้วไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอะไรยังไม่ถึงปัจจุบันนังนจะ โยธรรม,มังตัสสะตัสสะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุป,ปังตังวิธามาุป,ปูหะเยปุคคนใดเห็นแจ้งทมปจุบันไม่งอนแง่ไม่คอนแคนในทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำนั้นหนึ่งหนึ่งให้ผูกพรงเถิดอาเชวะกิจจะมาตัปังโขงชฉัญยามะละ ทางสุเวเิ่งทำความเป็นเดสเสนในวันนี้หลยคล่เราจะรู้ความตายในวันพรุ่งอาหิโนสังทรันเตนะมาหาเสนาเสเนนะมาจุนาเพราะวาความผิดเพี้ยนกับมาจุลากู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมะัมนที่ตัง ังเวพัาเทกะรัตโตติสันโตอาจิกาเตมุนีติพมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียดขันทั้งก,กาลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราทีหนึ่งเจริญด้วยปัะการชนี้แล้วบทที่สิบปดบทสวดเป็นนาหาปะปัจเจกคะนาปาธาชาลาลัม โมหิเจรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะรุ่งพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาที่ต่โมหิพระยาที่นาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะรุ่งพ้นความเจ็บไข้เป็ไม่ได้มรานตโมหิมรานังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลุ่งพ้นความตายไปไม่ได้ตเปหิเมปเยหิมานาเปหินา นาภาโวินาพาโบเราจะละเว้นเป็นต่างคือว่าจะต้องพัดพักจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรมตะโกมีกรมทายาโทกรมะโยนิกรมะพันธุกรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นพู้ยผลมีกรรมเป็นเนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกะริสามิกัรยานางวาปะปังวาปัสสะทายาโทพวิสาเมเราทํากรรมในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทาย,ยาทคือว่าจะต้องพัดภาคจากของจคือว่าจะต้องได้รับผลของกำนั้นสื่อไปเอวังอัมเหหีอภินหังปัจเจกะจะเวขิตตับพังเราทั้งหลายควนพี่ณนาะอย่างนี้ทุกๆวันเชิญบทที่สิบ้าบทตัวเทวาทาอุยโยชนะคาถา ดุขะปัตตาจันนิทุขะเพยปัตตาจันนิพยาโสกะปัตตาจันนิโสกะหุนตุตะเพปิอานิโนตเอตวะปัตตาจะอเมหิตัมะตังปุญญาตัมพะตังตะเพเตวานุโมทันตุตัะปัตตมปติกิจยาหานังท่าทันตุสัตอายะที่ลังระคันตุตะวะทาภาวะนาพี ลาตาโหตุขัชนตุเทวตากาตาตดเผปุตาประปตาปเจกันนจายังบลังลันตานันตาเดชานละคังเป็นธามิตาปะโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาห้านามยังปฏิทานคาถาโยปนามาเสยาเทวตาทันติวิหารา วาสีเนสู้เปฆเลโพธิฆเลแต่หิงแต่หิงทาธรรมะทาเนนาภาวันตุปูชิตาโตติงกะโลนาเตทาวิหารามัจเะเลเทลาจามะมัจานาวคกาจะพิกะโวสารามิกาภานา ติอุปาคติกามาจาเอธานิขมาจาอิสราตปานาภูตาสุขีสุขิตาขวันตุเตเทลาปูชาจะเยปะอันทัสมภาวะสังเซตชาตาจะ อาตะวะปกาติกามินยานิกาธรรมะวัลังปะติกาเตสะเพปตุขัสสะกะโรตุสังขายังทาตุจิลังกะตังธรรมโมธรรมะท่าลาจาปุาลาสังโฆโหตุสะมะโควะอะ ทาญาจาหิตายาจาอมเหลักขตุสัตรมโมสัพเพปิธรรม,มาจาริโนวุติงคัมปาปุเนยมามะสัมเมอริยปะเวทิเตบท,ที่ยี่สิบเอ็ดบทตัวสัพพะปฏิทานคาถา อันนัมียงปฏินักท่าคาถาโยพนามเตซุนยัสติธานิกาตังกาตสยานังยานิกาตานิเมเตสัญจาปาคิโนโหตุสัพตานาตาปะมานะกาเย อยลากุนาวันตาจะใบหางมาตาปิดตาทายจิตถ้ามีจาปะยาจิตภาวาอันเยม่สมันตะเวดีโนตตาคิดทันติโลกัจมินเตปุมมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโว กาลาังตะลันตาจะาวะาเาเวยาตังเยปฏิธานเมเมอนุโมทันตุเตตยังเยจิมังนับปะชาอันติเ,วเวทวาเตตังนิเวรยุง มายาทินนานปุญญานังอนุโมทนาเหตุตุนาคาเฟสตาคาธาหุนตุอเวลาสุขคีวิโนเข้มบัตันจะปปโอนตุเตสะตาอิกาตังตุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แต่แห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแต่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแด่มีเวรคันตั้งอยู่ในโลกเกิดเป็นเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่ มีขันห้าอะไขันหนึ่งเลยขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพพใหญ่สัตว์เหล่าใดถ้าการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ทั้งหลายขอเทพทั้งหลายจิงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นโอ้เหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งพวงจงยาวมีเวรจงเป็นสุขเสมอเถิดแต่จงึงจงถึง,ถงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเจิญ้ว้เนาะ ด้วยอนุภาพแห่งศัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและในสงแห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสัตยายบ,บทสวดมนต์พระสูตรพระบรมและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกภัยทั้งปวงหายข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเจ้าทั้งหลายโปรดอนุโมทนาทานในการสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดทำเลยความให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งเปรีพินาโดยมูลนิธิ สมเด็จพระยาณาสองวร์วัดโบวันวิเวทนิเวศวิหารต่อจนวัตถุมงคลทั้งหลายท้งที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาเลยที่จะจัดสร้างในราคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริสและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ุการเดินทาทเทริญสุขภ